สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะจะเป็นโปรแกรมการหาค่าจุดตั้งกล้องนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GTS 1002 ค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่เมนูนะคะเลข 7 นะคะ เลือก F3 นะคะโปรแกรม RESECTION นะคะจะอยู่ในโปรแกรม Layout ค่ะ กดไปที่ HKP F3 ค่ะ กด F4 นะคะ เลือก F2 New Point ค่ะ F2 RESECTION นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นให้ใส่ชื่อจุดนะคะ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นกดไปที่ F3 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด NEZ นะคะ เพื่อใส่ค่าพิกัดนะคะ เราจะกำหนดค่าพิกัดจุดแรกนะคะเป็น 103.6 ค่ะ ค่า e นะคะจะเป็น 100.45 ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ ตัวนี้จะเป็นให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะยิงแบบ non prism นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะไปยัง ค่าพิกัดที่เราตั้งไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้กด Disc ค่ะ F2 นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการ หาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องจุดที่ 2 นะคะ กดไปที่ NEZ นะคะ ใส่ค่าพิกัดจุดที่ 2 นะคะ ค่าพิกัดจุดที่ 2 ของเรานะคะจะเป็น 102.7 ค่ะ ค่า e นะคะจะเป็น 101.8 ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เล็งกล้องนะคะไปยังจุดที่ 2 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรากดไปที่ Disc ค่ะ F2 ค่ะเราสามารถหาค่าพิกัดจุดต่อไปได้นะคะโดยการกดไปที่ F1 ที่ next นะคะหรือว่าเราจะคำนวณเลยนะคะกดไปที่ F4 นะคะ Cal ค่ะกด F4 อีกรอบค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะของเราก็จะเป็นค่า n 100.04 นะคะค่า e จะอยู่ที่ 101.6 ค่ะจากนั้นนะคะกด F3 ค่ะค่ะสำหรับวิธีการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 135,000 บาทค่ะอุปกรณ์ที่จะได้นะคะก็จะมีขาตั้งกล้องนะคะชุดเป้าปริซึมพร้อมขาตั้งค่ะ1ชุดนะคะปริซึมพร้อมโพล1ชุดค่ะแบตเตอรี่2ก้อนนะคะแล้วก็ที่ชาร์จนะคะค่ะสินค้ารับประกัน1ปีค่ะฟรี calibrate 2ครั้งใน1ปีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะขอบคุณค่ะ